ติห่างๆอะค่ะหลวงตา
โอ้โหญาติเราในอดีตมี เยอะแยะ เดี๋ยวเราก็จะเจอญาติอีกเยอะละถ้ายังสวดอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อ
เป็นผู้มีประโยชน์ต่อตัวเองและเป็นประโยชน์ต่อญา
สวด ญาติก่อนเลยนะคะ
ติธรรม
หลวงตาคะหนูขอพูด ในยุคปัจจุบันนะคะบางครั้งความรู้สึกก็คือญาติเราก็เหมือนท่านเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมคะ
ใช่ก็มี เจ้ากรรมนายเวรก็มีเป็นพวกกันก็มี
ก็คือช่วยเหลือกัน
ยกนี้ ฆ่ากันก็มีญาติกันนี่แหละยิ่งผัวเมียเนี่ย ผัวเมียหรือญาติเนี่ย เป็นวิญญาณที่ ปล่อยยากมากฮะน้อมยากมากนะ แล้วก็พูดยากมากนะฮะ เวลาไปแผ่เนี่ยบอกอย่าเสือก อย่าเสือกครับมันเรื่องของผม ใช่ไหมมันฆ่าผมอ่ะมันทรมานผมอ่ะใช่ไหมโอ้โหเกลี้ยกล่อมเป็นหลายชั่วโมงนู่น
ค่ะ
หลายเคสหลวงตาไปเนี่ยโอ้ย ไปเจออยู่เคสหนึ่ง 3-4 ชั่วโมง
ค่ะ
ที่แปดริ้วเนี่ย
ค่ะหลวงตา
แปดริ้วรู้สึกจะ ไอ้นั่นสมัยพระเจ้าตาก ก็ไอ้เพื่อนกันไอ้พวกกันนี่แหละดันไปซื้อที่ตรงนั้นน่ะ มันน่ะเป็นคนไปฆ่าเขาอ่ะ มันไปฆ่าเขาเพราะมัน อย่างว่าในยุคนั้นมันกำลัง ยุ่งกันใช่ไหมล่ะ ชวนมันไม่มากูก็ฆ่ามึงเลยทั้งหมดแหละ ทีนี้มันก็ตายอยู่ตรงนั้นน่ะทีนี้ตัวเองก็ไปซื้อที่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
โอ้ อย่างนี้เอาไงดีล่ะ ระดมพลลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ย หนึ่งรถตู้
โอ้โห
สวดไปเอาหลวงพ่อ ดีนะหลวงพ่อท่าน อธิษฐานบอกหลวงปู่หลวงพ่อทำให้เขาดูหน่อยว่าหลวงพ่อคือใครอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นยังไง โอ้ พอหัวหน้ามันน้อมขนาดลูกน้องมันพืชไปหมดเลย มันอยู่ที่เขาน้อม
ค่ะ
อยู่ที่เขาเอาเขาเอาก็ไปหมดเลย จบเลยตรงนั้น ในโลกวิญญาณลำบากนะ ทำให้เข้าใจ แต่โชคดีว่าเรา เรียนศาสตร์หลวงพ่อ เพื่อโลกวิญญาณโดยตรง
ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่เข้าใจง่ายถ้าตั้งใจฟังหลวงตาดีๆ
เข้าใจง่ายแต่ว่าจะเชื่อได้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่ต้องทดลองค่ะหลวงตา
เพราะใน โลกวิญญาณมันสัมผัสด้วยตาไม่เห็น มันต้องสัมผัสที่ใจไง สัมผัสด้วยความรู้สึกใช่ไหม แต่มันก็สนุกนะ สนุกเพราะว่าเรามีเพื่อนเป็นผีไง โอ้ยสมัยฝึกใหม่ๆนะจริงหรือเปล่าเนี่ย วันนี้อยากโน่นอยากนี่ครับเป็นตามที่อยากนะ
ค่ะ